สวัสดีครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ 13 ธันวาคม 2564 18:15 น.โดยประมาณนะครับ คืนนี้หลัง 6 ทุ่มครับ ธกส.โอนเงินชาวนา ค่าบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวครับไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่สูงสุด 20,000 บาทครับ ชาวนาเตรียมรับเงินทั่วประเทศนะครับ โดยภาคกลางภาคตะวันตกตะวันออกภาคใต้ จะมีการโอนเงินเป็นวันที่ 2 หลังจากเมื่อคืนนี้โอนไปแล้ว 1 ครั้งก็มีคนได้ไปแล้ว สำหรับภาคกลางวันนี้ กลุ่มที่จะได้ก็คือคนใหม่คนที่ยังไม่ได้เพราะว่าไร่ละพันจะได้คนละครั้งเท่านั้นนะครับตามจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนเอาไว้ไม่เกิน 20 ไร่ ลงทะเบียนกี่ไร่ก็ช่างแต่จ่ายไม่เกิน 20 ไร่ 20,000 บาทนะครับคนที่ลงทะเบียนน้อยกว่า 20 ไร่ก็ เอาจำนวนไร่คูณเลยไร่ละพันก็โอนเท่านั้นตามจำนวนนั้นนะครับ ส่วนภาคอีสานนะครับ กับภาคเหนือ หลัง 6 ทุ่มคืนวันนี้นับเป็นการโอนวันแรกครับ หลัง 6 ทุ่มคืนวันนี้ก็เป็นวันที่ 14 ธันวาคม ก็โอนเป็นวันแรกเหนือกับอีสานจะรับเงินวันแรกนะครับไร่ละพันนะครับ ต่อไปก็จะโอนทุกวันเหนือกับอีสาน ก็จะมีพี่น้องเกษตรกรชาวนาทยอยได้เงิน ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกคนนะครับที่ลงทะเบียนปลูกข้าวเอาไว้ นะครับก็วันที่ 14 ก็จะได้รับเงินก็คือหลัง 6 ทุ่มคืนวันนี้แหละครับตี 1 ตี 2 โอน ก็นับเป็นการได้เงินวันที่ 14 15 16 17 นะครับสำหรับอีสานนะครับสำหรับภาคอื่นๆนอกเหนือจากเหนือกับอีสาน ภาคอื่นนอกเหนือจากเหนือจากอีสานก็โอน 13 แล้วก็ 14 ก็คือหลัง 6 ทุ่มคืนวันนี้ 14 15 16 17 ก็ได้เงินไม่พร้อมกันทยอยได้นะครับใครจะได้ก่อนได้หลังก็แล้วแต่ธนาคารธกส.เขาได้จัดวางระบบการโอนเอาไว้แล้วนะครับ สำหรับช่องของเราก็เคยขึ้นคลิปให้ดูหลายจังหวัดนะครับประมาณ 8-9 จังหวัดภาคอีสานแล้วว่า โอนวันไหนบ้างแต่ละวันไหนธกส.สาขาไหนโอนครับก็ขึ้นคลิปให้ดู 8-9 จังหวัดแล้วนะครับ ส่วนที่จังหวัดอื่นๆที่ไม่ได้ขึ้นให้ดูเพราะไม่ทราบ จังหวัดที่เราไม่ทราบก็พี่น้องก็ลุ้นได้เลยนะครับโดยการตรวจผลโอนทุกเช้าตื่นขึ้นมาก็ตรวจผลโอนเราจะแนบการตรวจลิงก์การตรวจผลโอนเงินเอาไว้ที่คอมเมนต์แรกท่านสามารถกดตรวจได้ทุกเช้า พอกดตอนเช้าปรากฏว่าเงินเข้าสถานะการโอนสำเร็จก็ไปเบิกเงินได้นะครับสรุป หลัง 6 ทุ่มคืนวันนี้คืนวันที่ 13 ธันวาคมนี่นับเป็นการโอนวันที่ 14 จะมีการโอนทั่วประเทศนะครับธกส.ไหนสาขาไหนโอนบ้างก็ ลุ้นการตรวจผลลุ้นตรวจผลการโอนนะครับ ซึ่งเหนือกับอีสานเป็นการโอนวันแรกคืนนี้ส่วนภาคอื่นๆเป็นการโอนวันที่ 2 นะครับขอให้ชาวนาทุกคนทุกท่านได้รับเงิน ไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่ นะครับ 20,000 บาทสูงสุดครับโชคดีทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ